น้ำมันครับเดือด เดี๋ยวนี้เขาทอดอะไรลงในหม้อหมดเลยนะครับ ไก่ในหม้ออะไรในหม้อตอนนี้ก็เลยเอาเป็น ลูกชิ้นปลาระเบิดอุ๊ย ลูกชิ้นปลาระเบิด เนี่ยครับก็เราก็ใส่ไปน้ำมันอุณหภูมิพอดีใส่ลงไป นะครับ นะครับ ก็จะได้อุณหภูมิพอดีนะครับ เดี๋ยวนี้หลายที่นะครับเขาเริ่มขายกันแล้ว เลยจะหาไม่ยากเท่าไหร่นะครับ หาร้านที่มันถูกใจเราดีๆนะครับ อุณหภูมิน้ำมันไฟ ปานกลางนะครับไม่ต้องแรงมาก ปานกลางก็พอนะครับ ไฟปานกลาง แหมใช้มือเดียว ใช้มือข้างเดียว ความฝันสมัยก่อนนี่ก็ใส่กะละมังทอดเลย เด็กๆครับเขาทอดด้วยกะละมัง เขาทอดด้วยกะละมัง อุณหภูมิได้ วัตถุดิบดีได้มันก็อร่อยได้นะครับ ไม่ต้อง ไปซื้อ
ได้
ทำเองได้อยู่นะครับ
องค์กรสุด
นี่ก็ทำได้อยู่น้ำมันนี่พอดีวันนั้นทอดแคบหมูมาก็เลย ใช้ได้พอดีนะ เนี่ยเริ่มลอยละ เริ่มลอยละ นะ มันเริ่มลอยละ นะ ไฟกลางก็พอนะครับไม่ต้องไฟแรงมาก นี่ก็มันจะพองขึ้นมา เดี๋ยวสักพักนึงจะพองกว่านี้ ลูกชิ้นระเบิดลูกชิ้นระเบิด เมนูลูกชิ้นระเบิดนะครับ ที่คลองถมนี่มี ครอบครัวหนึ่งขายกัน3จุดในตลาดคลองถม ขายพวกของทอดอย่างเดียวเนี่ยนะครับขายมาเป็น10 ปี อยู่ที่ฝีมืออยู่ที่น้ำจิ้ม อยู่ที่ material ก็คือ วัตถุดิบพวกนี้นะครับ แค่นี้เอง จริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่ เนี่ยเริ่มพองแล้ว เริ่มพองแล้ว เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆฟูนะครับ มันค่อยๆฟูขึ้นมา ลูกชิ้นทอด เจ้านี้มาจากตรงย่านตลาดคลองเตยนะครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆพองขึ้นพองขึ้น ไม่ต้องไฟแรงมากนะ ไฟปานกลางก็พอ เนี่ยเริ่มละใกล้ละ เริ่มพองแล้ว เนี่ยมันจะเริ่มพองแบบนี้ เริ่มพองจะลูกใหญ่ขึ้นลูกใหญ่ขึ้น ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่เลย ขอตัวไปทอดต่อนะครับ ขอบคุณมากที่แวะมาชมนะครับ สวัสดีครับ